บูชารวมตัวกันไว้มีโอกาสรวยได้อย่างรวดเร็ว สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับมาบอกครับหลายท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในบ้าน มีสิ่งที่เป็นมงคลไว้เยอะมากครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยองค์ไหนเนี่ยจะทำให้เราร่ำรวยได้ องค์ไหนจะรวยได้แต่ละวันแต่ละเดือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็มีพลังไม่เหมือนกัน ยุค ไอ้ไข่ก็เป็นยุคหนึ่ง ยุคพญานาคก็ยุคยุคยักษ์ก็เป็นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบ้านทั้งนั้นนะครับ เป็นพลังที่กระจายครับ ถ้าได้รวมมาอยู่สถานที่เดียวกันจะมีพลังมากที่สุด วันนี้เป็นเคล็ดลับมากถ้าสมมุติให้คุณนึกตามดูครับมีทุกอย่างดึงดูดเข้าหากันหมดเหมือนกับแย่งแปลว่าคุณ บูชาก็ไม่ได้อะไรแต่ทั้งหมดมารวมกันอยู่ที่เดียว จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างจะเข้ามาในบ้าน แล้วคุณก็จะมีโอกาสร่ำรวย บูชารวมตัวกันไว้มีโอกาสรวยได้อย่างรวดเร็ว โชคดีและสวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ